بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورناอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งที่แล้วเราพูดถึง สิ่งที่องค์ตะอาลาได้ บอกเราได้เล่าเราไว้ในกุรอานกิสซอหรือเรื่องต่างๆนั้น ล้วนแล้วให้ข้อคิดให้ข้อเตือนใจเสมอนะครับวันนี้เราจะมาเข้าในประวัติหรือกิสซอแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกนั้นได้ถูกกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เนี่ย องค์ตะอาลาได้ กล่าวประวัติ ของชาวบันิอิสรออีล ที่องค์ตะอาลาได้ใช้ให้พวกเขาเชือดวัว ผมจะนำกับพี่น้อง แบบสรุปก่อนนะครับว่าเรื่องเรามันเป็นมายังไงทำไมองค์อัลลอฮฺตะอาลาถึงใช้ให้ชาวบันิอิสรออีลเนี่ยเชือดวัวนะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งนะครับ มีชาย ชาวบันิอิสรออีลเนี่ย ปรากฏว่าชายคนเนี่ยมีอาที่ร่ำรวย อาของชายคนเนี่ยรวยมากแล้วก็มีลูกสาว และชายหนุ่มคนเนี่ยต้องการที่จะแต่งงาน กับลูกสาวของอาตัวเอง และ ต้องการที่อยากจะได้ทรัพย์สมบัติของอาตัวเอง รอจนกระทั่งอาของเขาเนี่ย ชายคนนี้รอ เพื่อที่จะให้อาของเขาเนี่ยเสียชีวิตเมื่อไหร่จะเสียชีวิตสักทีนึงจะได้แต่งงานแล้วก็เอาทรัพย์สินของอาตัวเอง แต่ปรากฏว่า อาของเขาเนี่ย เป็นคนที่ มีชีวิตยืน อายุยืนนะครับ ยังไม่เสียชีวิตสักทีนึง ฟะตะอัจญะลชาบูเมาตะอัมมิฮิ ชายเด็กหนุ่มคนเนี่ย รีบเร่งอยากจะให้อาของตัวเองเนี่ยเสียชีวิต ก็เลยฆ่าอาตัวเองซะ พอฆ่าอาตัวเองเนี่ย ชาวบันิอิสราเอลก็ ไม่รู้ว่าชายคนนี้ถูกใครฆ่ากันแน่ ต่างคนก็ต่างปกป้องตัวเองว่าฉันไม่ได้ใช่คนฆ่าคนนู้นอาจจะเป็นคนฆ่าก็ได้ต่างคนต่างปกป้อง นะครับต่างคนต่างปกป้องตัวเอง ต่อมาชาวบันิอิสราเอล ได้นำเรื่องราวอันเนี้ย ไปให้นบีมูซาตัดสิน นะครับในยุคนั้นนบีมูซา เป็นนบี ไปให้นบีมูซาตัดสิน และท่านนบีมูซาเนี่ย ได้ บอกกับชาวยิวพวกนี้ว่า องค์อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้มีคำสั่งใช้ให้พวกท่านเนี่ย เชือดวัว โดยองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ นะครับ อายะห์ที่67ว่าวะอิซกอละมูซาลิกอมิฮิอินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตัซบะฮูบะกะเราะห์ กิสซอนี้องค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟังนะครับ อัลเลาะห์ได้เล่าว่าวะอิซกอละมูซาลิกอมิฮิจงรำลึกถึง ขณะที่นบีมูซาเนี่ยได้บอกกับกลุ่มชนของเขาว่า อินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตัซบะฮูบะกะเราะห์ แท้จริงแล้วองค์อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย มีคำสั่งใช้ให้พวกท่านเนี่ยเชือดวัวตัวเมียตัวหนึ่ง ท่านไม่ต้องฟังให้ดีนะครับ องค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังว่า อัลลอฮ์มีคำสั่งใช้ให้ พวกบันิอิสราเอลเนี่ยเชือดวัวตัวเมียตัวหนึ่ง ท่านนบีเนี่ยท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยรู้ดีนะครับ รู้ดีว่า กลุ่มชนของนบีมูซาเนี่ยเป็นคนที่ ล่าช้าในการปฏิบัติตามคำสั่งขององค์ตะอาลา แน่นอนถ้าเป็นเราเนี่ยอะไรที่องค์ตะอาลาสั่งใช้ให้เราทำเนี่ยเรา ทำเลยเราไม่ต้องรอเหตุผล แต่ชาวบันิอิสราเอลเนี่ยยังไม่ทำครับท่านพี่น้อง รอเหตุผล ถามท่านนบีมูซาถามจนกระทั่งเกือบจะไม่ได้เชื่อนะครับเรามาฟังกันนะครับว่า เรื่องราวเป็นยังไงนบีมูซาบอกว่า องค์ตะอาลามีคำสั่งใช้ให้พวกท่านเนี่ยเชือดวัวตัวหนึ่ง อุลามะได้กล่าวว่าทำไมถึงนบีมูซาถึงบอกว่า อัลลอฮ์มีคำสั่งใช้ให้พวกท่านเชือดวัว เพราะนบีมูซาเนี่ยรู้ดีว่าถ้าเป็นคำสั่งที่มาจากนบีมูซาเองเนี่ย ชาวบันิอิสราเอลจะไม่ปฏิบัติตามนบีมูซาเลยบอกว่าอัลลอฮ์มีคำสั่งใช้ให้พวกท่านเนี่ยเชือดวัวตัวเมียหนึ่งตัว นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าชาวบันิอิสราเอลเนี่ยเขาตอบกับนบีมูซาว่าไง กอลูอะตัตตะคิซุนาฮุซุวา ชาวบันิอิสราเอลบอกกับนบีมูซาว่า ท่านจะเอาพวกเราเป็นการล้อเล่นกันนั้นหรือ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย กับการที่ฉันมาขอให้ท่านเป็นคนตัดสินว่าใครเป็นคนฆ่ากันแน่ แต่ท่านกลับมาบอกว่าให้เราเนี่ยเชือดวัว มันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย นะครับ ท่านพี่น้องครับ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่องค์อัลเลาะห์ตะอาลาใช้และนบีใช้ล้วนแล้วมีฮิกมะห์ ล้วนแล้วมีเหตุผลเสมอนะครับเราไม่ต้องไปถาม อันนี้เป็นการ เสียมารยาทของชาวบันิอิสราเอลที่มีต่อนบีมูซานะครับ เป็นการเสียมารยาทมาก นะครับ บอกกับนบีมูซาว่าท่านจะเอาพวกเราเป็นการล้อเล่นกันนั่นหรือ ที่จริงแล้วอะไรที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งใช้เนี่ยเราทำไปเถอะเราทำไป ไม่ต้องรอเหตุผลว่าทำไมต้องทำอย่างนู้นทำไมต้องทำอย่างนี้ไม่ต้องถามว่าทำไมต้องละหมาดมักริบเวลานี้ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงละหมาดมักริบ3 รอกอัตละหมาดอิชา4 รอกอัตเราไม่ต้องถามเราทำในสิ่งที่องค์อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยทรงใช้ องค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาคอลักตุนจินนะวะอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินขึ้นมาเพื่อสิ่งอื่นใดเลย อิลลาลิยะบุดูน นอกจากเพื่อให้เขาเนี่ยทำการกราบไหว้สักการะต่อฉันนะครับ ยิวกล่าวว่าท่านจะเอาพวกเราเป็นการล้อเล่นกันนั่นหรือ ตรงนี้เนี่ย บ่งบอกอะไรเราครับ บ่งบอกว่า พวกยิวเนี่ย พวกชาวบันิอิสราเอลเนี่ย เขาคิดว่าคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งล้อเล่น เป็นการล้อเล่น นะครับ เราคิดว่านบีมูซาเนี่ย เขาจะ ถ้าเป็นคำสั่งจากนบีมูซาเนี่ยพวกยิวเนี่ยจะไม่ปฏิบัติตามนะครับ ต่อมา นบีมูซาเนี่ยตอบกับพวกยิวว่าไงครับ กอละ อะอูซุบิลลาฮิอันอากูนะมินัลญาฮิลีนนบีมูซาตอบกับพวกยิวว่า ฉันขอความคุ้มครองจากองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้ฉันเนี่ยปลอดภัยรอดพ้นจากผู้ที่ โง่งมงายนะครับ ของพวกที่โง่งมงาย ต่อมานะครับ พวกยิวก็บอกกับนบีมูซาขอต่อกับนบีมูซาอีกว่า อันนี้ยิวเนี่ยยอมที่จะ ปฏิบัติแล้วนะครับแต่ เขาขอนบีมูซาว่า ให้ถามองค์อัลเลาะห์ตะอาลาซิว่าไอ้วัวที่ให้ใช้เชือดเนี่ย เป็นวัวอะไรแบบไหนยังไงนะครับ เขากล่าวว่ากอลุดอุลานาร็อบบะกะยุบัยยินลานามาฮี นะครับ พวกบันิอิสราเอลได้กล่าวกับนบีมูซาว่างี้ ท่านโปรดวิงวอนจากพระเจ้าของท่านให้กับพวกเราซิว่า วัวน่ะ เป็นวัวแบบไหน ตรงนี้เนี่ย ทำให้เรารู้ถึงเลยว่ายิวเนี่ย มันอะไรครับ คำที่บอกว่ากอลุดอุลานาร็อบบะกาเนี่ย หมายถึงเขาแยกออกอย่างชัดเจนว่าบอกนบีมูซาว่า ท่านจงวิงวอนต่อพระเจ้าของท่าน ยุบัยยินลานา และพระองค์จะบอกกับพวกเราว่ามันเป็นวัวแบบไหน หมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกว่า กอลุดอุลานาร็อบบานาไม่ใช่ เขาบอกร็อบบะกะ โปรดวิงวอนถามพระเจ้าของท่าน ยิวไม่ได้กล่าวว่าโปรดวิงวอนถามพระเจ้าของเราไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เขาแยกอย่างชัดเจนยิวเนี่ย แน่นอนเขาไม่เชื่อคำสั่งของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแน่นอนนะครับนบีมูซาก็ตอบว่า อินนะฮาบะกะเราะตุนลาฟาริดุน วะลาบิกรุนอวานุมบัยนะซาลิก นะครับนบีมูซากล่าวว่าแท้จริงองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีดำรัสว่า มันเป็นวัวตัวเมีย ที่ไม่แก่ และไม่สาวจนเกินไป แต่มีอายุระหว่างกลาง ฟัฟอาลูมาตุมารูน พวกท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่องค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงสั่งใช้เถอะ นะครับนบีมูซาเนี่ยอยากให้ชาวบันิอิสรออีลเนี่ยรีบเร่งทำตามสิ่งที่องค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงใช้ที่จริงแล้วเนี่ย คำว่าบะกอเราะห์ กุรอานมาในรูปแบบของนะกิเราะห์เป็นคำที่อามหมายถึงวัวตัวไหนก็ได้สีอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้เชือดแล้วก็จบกันแต่พวกยิวเนี่ยถามครับ วัวแบบไหน อัลลอฮฺตะอาลามีดำรัสว่าเป็นวัวตัวเมีย ที่ไม่แก่ นะครับ แล้วก็ไม่สาว นะครับเป็นวัวที่ไม่แก่แล้วก็ไม่สาว อาวานุมบัยนาซาริก แล้วก็เป็นวัวที่อยู่ระหว่าง หมายถึงเป็นวัวที่อายุรุ่นๆ ตรงนี้เนี่ยฮิกมะฮ์กุรอานนะครับ อุลามะได้อธิบายว่า วะละอัลละกานุอาวันวะศตันฟีอุมริฮายูชีรุลานาอิลาอัตยาบิลฮายาวานัตหมายถึงว่า คำว่าวัวที่อายุรุ่นสาวเนี่ย เป็นวัวที่ดีที่สุดของ สัตว์นะครับหมายถึงสัตว์ อ่อนเกินไปก็ไม่ดีแก่เกินไปก็ไม่ดีรุ่นเนี่ยกำลังดีนะครับและ เนื้อที่อร่อยที่สุดก็คือเนื้อของสัตว์ที่อายุระหว่างกลาง ไม่แก่แล้วก็ ไม่สาวนะครับ อายุรุ่น พอนบีมูซาบอกแบบนี้อีก อิฟอาลูมาตุมารูนจงทำสิ่งที่องค์อัลเลาะห์ตะอาลาทรงใช้เถอะ พวกบันิอิสรออีลยังไม่ปฏิบัติตามอีก ยังไม่ปฏิบัติตาม มีความสงสัยมีความคลุมเครือ กล่าวต่อมาว่า กอลุดอุลานาร็อบบะกะยุบัยยินลานามาลานุฮา พวกบันิอิสรออีลบอกกับนบีมูซาว่า ได้โปรดวิงวอน ต่อพระเจ้าของท่านให้แก่เราด้วยเถิด พระองค์จะแจ้งว่าวัวนั้นสีอะไรถามอีกวัวสีอะไรมาเล่าเนอะฮะ สีอะไรอีก กอละนบีมูซากล่าวว่า อินนะฮูยะกูลุอินนะฮาบะกะเราะตุน ซอฟราอุฟากิอุนลานุฮาตะซุรุนนาซิรีนนบีมูซาได้กล่าวว่า แท้จริงแล้วองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า วัวตัวนั้นเป็นวัวที่ สีเหลืองเข้ม ตะซุรุนนาซิรีน เวลาคนมองไปเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีปริติยินดีนะครับ ปิติยินดี ยังไม่จบ ยังมีข้อสงสัยอีกนะครับกอลุดอุลานาร็อบบะกะยุบัยยินลานามาฮีอินนัลบะกะเราะตะชาบะอะลัยนาวะอินนาอินชาอัลลอฮุละมุฮตะดูน พวกบันิอิสราเอลได้กล่าวกับนบีมูซาว่า ได้โปรดให้ท่านเนี่ยจงวิงวอนขอต่อองค์อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่เราด้วยเถิด ว่าวัวเนี่ยมันเป็นอย่างไร วัวเนี่ยมันคล้ายๆกัน นะครับ และหากว่าพระองค์ทรงประสงค์แน่นอนเราจะเป็นผู้กระทำนบีมูซาก็กล่าวว่า กอละอินนะฮูยะกูลุอินนะฮาบะกะเราะตุนลาซะลูลุนตุซีรุนอัรฎ วะลาตัสกินฮารซะมุซัลละมะตุนลาชียตฟีฮา นะครับนบีมูซากล่าวว่าแท้จริงแล้ว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่า มันเป็นวัวที่ไม่ สยบง่ายๆในการที่จะนำมันไปไถนา และเป็นวัวที่จะไม่ลาก เครื่องทดน้ำเข้านา และเป็นวัวที่สีบริสุทธิ์ สีเหลืองบริสุทธิ์ไม่มีสีอะไรมาปนเลยสักนิดเดียวเป็นสีเหลืองเข้มนะครับ กอลุลอาน พวกบันิอิสรออีลบอกกับนบีมูซาว่า ตอนนี้แหละ จิตาบิลฮัก ท่านได้นำความถูกต้องมาหาพวกเราแล้ว ท่านได้นำความถูกต้องมาหาพวกเราแล้ว แสดงว่าอุลามะบอกว่า ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้นบีมูซาเนี่ย ไม่ได้นำความถูกต้องมาหาเลย จากคำพูดของยิวตรงนี้ ฟันอาน ยิตาบิลฮักท่านได้นำความถูกต้องมาแล้ว แสดงว่านบีมูซาเพิ่งจะพูดถูกต้องตรงนี้เองเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยพวกยิวไม่ได้ให้ความศรัทธาไม่ได้ความเชื่อฟังต่อนบีมูซาเลยนะครับ ต่อมา อุลามะได้อธิบายว่า วัวเนี่ย ชาวบันิอิสรออีลเนี่ยพอรู้ว่าลักษณะวัวเป็นยังไงบะฮะซูอินดะบันิอิสรออีลเขาก็ได้ค้นคว้าหาเลย หาวัวเลยเป็นวัวรุ่นๆสาวๆสีเหลืองเข้ม นะครับและไม่เคยทำงานหนัก ไม่เคยไถนาไม่เคย ลากท่อน้ำเข้านา และเป็นวัวที่สีเหลืองบริสุทธิ์ ไม่มีสีอื่นมาปน ฟะลัมยะจิดูอิลลาบะกเราะตันวาฮิดะตันฟะกัต หาทั่วแผ่นดินเลย ในยุคนั้น หาทั่วตำบลเลย แต่ก็ไม่พบ นอกจากไปพบก็มีวัวอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมีคุณลักษณะที่นบีมูซาเนี่ยได้บอกอย่างชัดเจน วัวตัวเนี้ยท่านพี่น้องครับ อุลามะได้เล่าต่อ วัวตัวนี้เป็นวัวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งเด็กYATEEMเด็กวัยรุ่นเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นวัวของเด็กกำพร้าคนหนึ่ง ที่เขาคนเนี้ยเป็นคนที่ยากจน เป็นคนที่ยากจนมาก และเด็กคนนี้เนี่ย เจ้าของวัวเนี่ยเป็นคนที่ทำความดีต่อบิดามารดา ยากจน ต่อมาชาวบันิอิสรออีลเนี่ย ก็ได้ตกลงกับเด็กกำพร้าคนนี้ว่า เราจะซื้อวัวตัวนี้จากท่าน นะครับเราจะซื้อวัวตัวนี้จากท่านตกลงราคากันนะครับตกลงราคากัน ระยะเวลานานด้วยกัน แน่นอนนะครับ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาถ้า เราใช้เราแล้วเราปฏิบัติตั้งแต่ที่แรกเนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราแต่ถ้าเราเนี่ย ถามนู่นถามนี่ถามนั่นถามเยอะจนกระทั่ง มันเกิดความยากลำบากกับเรานะครับ แล้วต่อมาเดี๋ยวเรา วันนี้เนี่ย ผมขอใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คาบต่อไป เรามาพูดกันว่าเด็กหนุ่มคนนี้กับชาวบันิอิสรออีลเนี่ยเขาตกลงราคากันเท่าไหร่นะครับวันนี้ ก็ขอฝากพี่น้องไว้เท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์